บื้องหลังกล้วยกวนอันแสนอร่อยนะคะ อันนี้กล้วยใช้ประมาณสองหวีครึ่งนะคะ กวนมาสองวันแล้วค่ะ กวนตั้งแต่วันจันทร์ วันจันทร์ก็กวนไปหนึ่งชั่วโมง เช้าครึ่งชั่วโมง เย็นครึ่งชั่วโมงนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาต้องทำงานด้วย วันนี้เป็นวันอังคารนะคะ แล้วก็เช้าก็จะกวนประมาณชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวเย็นกวนอีกทีหนึ่งนะคะ ไม่ได้เก็บเข้าตู้เย็น แล้วก็ไม่ได้ใส่สารกันบูดด้วยนะคะ หน้าตาก็ไม่ค่อยสวยนะคะ เป็นกล้วยหอมเขียวที่มีมากเกิน แล้วก็ทานไม่ทันนะคะ แจกคนอื่นแล้วอะไรแล้วก็ยังเหลือ ก็เลยมากวน ต้องมีความอดทนมากเลยนะคะ ในการกวนกล้วยนะคะ เพราะว่ามันใช้เวลานานมากเลยนะคะ ก็เป้าหมายก็อยู่ที่วันศุกร์นะคะ วันศุกร์ก็จะเก็บไปทานได้เลย แล้วก็แจกคนอื่นบ้างนะคะ อันนี้ก็กวนไปเรื่อยๆค่ะ กวนไป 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 ถ้าไม่กวนเดี๋ยวมันติดหม้อ แล้วมันก็จะดำปิ๊ดปีเลยนะคะ เราใส่อะไรบ้าง ก็ใส่แต่กล้วยนะคะ กล้วยมันมีความอุ้มน้ำอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าตอนใกล้ๆเสร็จแล้วก็ค่อยเติมกะทิกับน้ำตาลไปหน่อยก็ได้ แต่ว่าอันนี้มันก็หวานอยู่แล้วนะคะ